สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็น ก่อนเข้าช่วงเทศกาลกินเจนะครับก็เป็นเจมื้อที่2ของผมนะครับในวันล้างท้องซึ่งวันที่กินเจจริงๆก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แต่เราจะล้างท้องตั้งแต่วันที่14ตุลาคมครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเจียงลูกชิ้นปลานะครับที่เป็นขายก๋วยเตี๋ยวอะซึ่งเขาก็มีโซนที่จัดเป็น ก๋วยเตี๋ยวเจด้วยครับแล้วผมก็สั่งมาเป็นเย็นตาโฟแบบนี้ก็เป็นเย็นตาโฟเจนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยส่วนในชุดของเครื่องปรุง เขาก็จัดมาให้เป็นแบบเจนะเวลาเราเจเราจะไม่ใช้น้ำปลานะครับก็ใช้เป็นแบบนี้เป็นซีอิ๊วขาวก็จะให้รสชาติเค็มแทนน้ำปลา ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ โดยบนโต๊ะก็จะมีอยู่2ด้านนะอีกด้านหนึ่งก็เป็นเครื่องปรุงธรรมดาอีกด้านหนึ่งก็เป็นเครื่องปรุงของเจนั่นเองครับ วันนี้ผมสั่งมา2เมนูอยู่หรอกฮะนี่กำลังปรุงอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าตาด้วยนะครับ ก็ช่วงเทศกาลกินเจของปี 2566 ก็จะเป็น วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมครับนี่ครับหลังจากปรุงเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ฮะ1อิ่มแล้วก็มีเต้าหู้ทอดด้วยแล้วก็มากับน้ำจิ้มแบบนี้ โดยก็บอกทางร้านนะครับว่าเป็นจะมีเมนูแยกมาให้ครับเป็นเมนูสำหรับ คนที่ กินเจในช่วงนี้พอดีครับก็เป็นมื้อที่2ของ การล้างท้องของผมก่อนวันจริงนะครับ รสชาติ อร่อยเลยนะครับเอาเป็นการรีเซ็ตตัวเองด้วยฮะในช่วงเทศกาลนี้แล้วก็เป็นปีที่2ของผมที่ เข้าร่วมกับเทศกาลกินเจนะครับส่วนในเรื่องเกร็ดความรู้อื่นๆเดี๋ยวจะมาเล่า ใน เรื่องของเทศกาลกินเจให้ฟังต่อใน มื้ออื่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวจะ เมื่ออัปเดตแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ได้ ชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็น ก็กินเย็นตาโฟเส้นใหญ่ผมสั่งเป็นเส้นใหญ่มากินคู่กับเต้าหู้ทอดเลย ก็เวลาสั่งเป็นเต้าหู้ทอดไปก็ได้มาร้อนๆเลยครับอร่อยดีเพราะว่าเป็นเจเขาก็จะแยกทำมาให้นะครับ โอเคครับ โดย ปกติเวลาผมกินเจก็จะเป็นวันละ2มื้อนะครับก็คือ กินทั้งหมดเสร็จสรรพเลยฮะให้ทุกอย่างจบเลยก่อนเที่ยงวันนะฮะ เหมือนพระเลยนะแต่ก็ไม่ก็จะมีข้อดีในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเรานะครับในเรื่องการ เนื่องจากเป็นอาหารชีวจิตนะครับในช่วงที่เรากินเจ ร่างกายก็จะค่อยๆคลีนไปเรื่อยๆในช่วงระยะเวลา ตามที่กล่าวเอาไว้ครับนี่ก็มีภาพนิ่งมาให้ดูด้วยนี่ตามนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย